ดีเอฟซี
แม่พักสวัสดีค่ะ
ทางบ้านนำเด้อจ้ะแม่ขอโทษได้หลายเด้อที่เด็กรุดมาหันจ้า
ครับผมมีเขามีรุดนะครับพ่อเทือง
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะบ่เป็นหยัง
แม่นเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับ
รุดย้อนตัดโคกสองออกนี่ล่ะมันสัวอะไรจนได้กินมันหนึ่งมันบ่ให้มันกินข้าวมันสัวจังว่า
ตัดหกสองออก
ค่ะ
สร้างว่าแต่เนาะเนาะ
แม่ก็เป็นจังซี่ละคันเฮ็ดเอาเลขบ่เข้าแล้วบ่กินข้าวอยู่สามมื้อพุ่นน่ะ
ครับ
ปวดหัวเลยเป็นบ่แม่พัก
กินหนึ่งมันเลย
แม่นหนึ่งมันหนึ่งก้อยโลดแล้ว
ครับผม
เอาสิเอาหยัง
เออ
มันสัวหลายเอานิบจังไดล่ะแม่พัก
ก่อนนะ
เอา
เก็บบ่เฮ็ดจังไดล่ะ
เลขสามตัวไทยก่อนเนาะครับเนาะ
เน็บส่งได้ล่ะปิดจังซี่บ่
กดครับกดกดกด
แม่นแม่นครับเป็นกิฟแม่
สัวหลาย
ครับผม
แม่พักเอาความฝันก็มี
มีทั้งตำไทย มีทั้งความฝันแล้วก็มีสามโตครับเพราะว่า
ตำไทยตำลาว
โอ้ตำตำลาวตำลาว
สามโตนี่มันได้ได้อยู่เนาะ
ตำลาวมั่นใจอยู่ค่ะ
มันใจแม่นบ่แม่งวดนี้เอาหน่อยๆแข็งๆนั่นล่ะผมว่ามันบ่
แม่น ฟันหางเดียวไปเลยโลดมัน
คนเขาเจ้าอันนี้
ครับ
บ่ออกหลายตัวหรอกเนาะ
ปัญหาเดียวเลย
แต่ว่าแม่พักฝันจังซี่เด้อเมื่อคืนนี่ฝันว่าแม่เฮานั่นเอาเงินมาให้เป็นตังเป็นตัง
เอฟ ซี
โอ้
ถ้าฝันจังซี่แต่ว่าแม่พักคิดว่าเลขมันสิเข้าอยู่หั่นนะแต่ว่าเลขประจำอีแม่คือหกสี่เด้อแต่ว่าอยู่แล้วแปดสิบแปดสิบสี่
ฝัน
เลขประจำอิหยังครับหนึ่งหกสี่นี่ครับของคุณแม่
อ่ะ เลขประจำแม่สมมติว่าอันฝันเห็นแม่มันสิมักออกหกสี่กับแปดสี่หยังเลขอายุเราหั่นนะ
หกสี่ โอ้หกสี่
แต่ว่าแม่พักก็บ่ได้มากดอกฟันเม็ดเดียวเลย
พันมิดเดียว
หกหกเจ็ดบนจังซี่นะอันหกใหญ่จังซี่นะค่ะ
หก เอาความฝันนี่หกสี่แม่นบ่คะ
ฝันเห็นแม่มันมันสิมักเป็นหกสี่นะค่ะกับมันอายุเราแปดสี่สี่แปดนะ
หกสี่
อายุแปดสิบสี่ปี
ฝันเมื่อคืนฝันมาแม่เอาเงินมาให้เป็นตังเป็นตังอะนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
คือความฝันเมื่อคืนล่าสุดค่ะ
อัน
ครับ
แต่ว่าเลขสูตรหัวคำนวณแม่พักนี่แม่พักคือมันใจหกเกตจ้ะบน อันโคกใหญ่จ้ะ
หกเจ็ด
อืม แต่ว่าร่องหกแปดบ่แนวสูตรเด็กแม่ก็อยู่หน้าเนาะแม่ก็มาแต่โตมาธุระค่ะ
โอ้มาธุระ
อ๋อ
เออมานี่นะเมียนงานให้ดูแต่ว่ามันได้แปลนแม่ว่าสิเข้าเมืองค่ะ
พอดี ครับ ว่าจะไปในเมือง
ตำตำพวกเลขนั้น
เอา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 สามตัวซะก่อนแม่
เดี๋ยวให้แม่ให้แม่จดนะครับนะ
สามโตหกหกเจ็ดเม็ดเดียวเลยค่ะข้างบนนั่นโอ้ยโคกใหญ่จะเริ่มค่ะขอโทษได้หลาย
เลข หกใหญ่ครับผมครับผม
โอ้ย
นี่หยังนี่ตำลาวก่อน
อ่ะ
ตำลาวค่ะ
บ่
ตำลาวก่อนให้แม่
ถ้าให้ตำลาวก่อนนี่นี่
ครับ เอาให้แม่พักจดก่อนครับ
ว่าเป็นหยังครับเอาตำลาวก่อนก็ได้เนาะครับผม
อ่ะแม่พัก
ตำลาว
เอฟ ซี
มาจด
ก่อน
เนาะ
เนี่ยเพราะว่าแม่พักคือเอาในหัวแม่นะอย่ามันขาดค่ะนะเพราะ
ครับ
ครับเอา
ว่าสูตรคำนวณมันอยู่น่ะเพราะว่าแม่มาธุระมาสื่ออิสื่อปูนให้ตา
อ๋อ
เอาตำลาว
แต่ให้ตามาก่อน
ครับ
ตำลาวคกใหญ่
ใครต่อพ่อแม่นี่แม่สิเข้าเมืองค่ะนะ
วุดวิดกันนิดเดียวนาที
วิทย์กันนิดเดียว
กำลังขึ้น
เดียว
แหล้ว
รถ
นาทีเดียว
เอาตำลาวก่อนเนาะค่ะเนาะ
นะครับ
ค่ะ
ตำลาว
เอาเอาให้แม่พักเขียนเลย
เอามาให้แม่พักจดให้เลย
ตำลาว
เจ้าจังไปเขียนโคกเด็กโคกใหญ่เอาเอง
ครับ
รอแม่ใหม่ก็รอดิตอนนั้นต้นเนาะ
ครับ
เอามันตรงๆนี่ล่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
ตัวกันมันเด้อค่ะนี่แต่แต่ว่าแม่พักบ่ได้มากเด้อค่ะนี่
มันมาด้วยๆเนาะครับเนาะ ตัวกันนี่แม่บ่มักปานใดบ่ครับแต่ให้กันไว้
บ่ค่ะแม่มักตัวนี้ค่ะ
โอ้อ่ะวงกลมไว้เลยครับ
นี่นี่ตัวเดียวนี่แหละค่ะ แม่คิดว่ามันจะมา
อ่าเดี๋ยวจังจังให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ให้คุณแม่เป็นจดก่อน
เนี่ยสูตรอยู่นะแต่ว่าแม่พักกับมาจื้อในหัวนี่ล่ะ
ครับ
อ่ะแต่ว่ามันใจกว่านี้ละหลายกว่าตัวนี้ตัวนี้อาจจะมารอบ
ครับ
พวกเด็กนี่มันอาจจะมาได้ทั้ง พวกเด็กหน่อยสองสองเทื่อนะจ๊ะ
ครับ
ถ้ามันบ่มาตัวนี้ แท้ๆมันสิรุดมาใส่แบบนี้เด้อค่ะทันทีเลยเด้อเนี่ย
อืม
เอาโคกเด็กหามกลับหามกลับโคกเอาตรงค่ะ
ครับครับเลยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวจังสีเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเมื่อคืนฝันเห็นแม่ ฝันเห็นแม่ผักแม่ของแม่ผักน่ะเพิ่นเอาเงินมาให้เป็นต่างเป็นต่างแต่ว่า ถ้า ถ้าฝันเห็นแม่นี่เด็กมันสิมักสิออกอัน หกสี่
ครับ
กับแปดสี่จังซี่นะ
หกสี่แปดสี่
แม่นเอาอยู่บ่หรความฝันเด้อให้เพิ่นฟังเอาโลดเนาะ
เอานั่นก็ได้ครับ
มันสิหลายที่
เอา
ที่ไร
เอาอยู่บ่
เดี๋ยวค่ะ
แต่ว่าแม่พักก็ให้แต่พวกเจ้าตัว
เอาเอา
เอาเอาแต่แต่แต่สูตรคำนวณของคุณแม่ก็ได้
เอาสูตรคำนวณตำลาวก่อนค่ะ
เออเอาแต่สูตรคำนวณนี่แหละเนาะเอาซ้ำนี่แหละมันสิว่า
ครับ
เอาตำลาว
หลายจังซั่นจังซี่นะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นให้เพิ่น
เอาสูตรสำเร็จนี่ละ
ค่ะให้เพิ่นฟังเอาค่ะเรียกความฝันค่ะ
ค่ะ
นี่ครับผมครับ
เออคันเด็กว่าฝันฝันเห็นแม่เพิ่นเอาเงินมาให้เป็นตังเป็นตัง
โอ้สะท้อน
มันจะถอนแสงเนาะ
เมื่อคืนนี่จ้ะ
สะท้อนแสง
เหลื่อมย่างคักเลย
จ้ะอัน
ค่ะเดี๋ยวจะจะให้เบิ่งอีกที่หนึ่ง
นี่ครับท่านผู้ชม
แต่ว่ามัน
นะคะเนาะ
เดี๋ยวจะ
ก็
เพราะว่า
ค่อยเบิ่งอีกก็ได้
ถ้าเกี่ยว
เพราะว่า
ครับผม
กับแม่
แสงมัน
นี่
มันสิมักออกหกสี่
บ่แจ่ม
ครับ
นะค่ะตามตามดาวเพื่อมันเป็นกับแปดสี่ซ้ำนี่แหละจ้ะ
ครับ
แต่ว่าแม่ภาคก็ มั่นใจนี่นะในสูตรคำนวณแม่นี่แหละจ้ะ
อืม
ค่ะ
มั่นใจซ้ำนี่แหละจ้ะ คือแปดเก้านี่เป็นตัวรองคือตัวนี้ให้กลับโคกในเด้อจ้ะที่บางนี้แม่พักมั่นใจว่าบ่ให้กลับจ้ะบ่ต้องกลับโคกเลยตรงๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ที่ให้ เอฟซี
ค่ะ
เบิ่งอีกครั้งหนึงครับ
นี่แหละค่ะเรียกความฝันแม่พักนี่ก็ซ้ำนี่แหละจ้ะฝันล่าสุดเมื่อคืน
โอ้แต่นี่เป็นความฝันบอกครับผม
ค่ะฝันเมื่อคืนนี่จ้ะเพราะว่าฝันเห็นแม่มันมันสิมักออกจังซี่นะจ๊ะ
อ๋อ
ครับครับ
ตำลาวเด้อค่ะว่าแม่นตำไทยเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สี่หกหกสี่นี่กับตำเล่าวคือกันบ่ครับ
แม่นค่ะแม่ค่ะว่าตำลาวหั่นนะ
ครับผม อืมกับตำเล่าวครับ
แต่ว่าคือแม่พักมั่นใจก็คือนี่แหละค่ะ
ครับ
มัน
ครับผม
เบอร์เบอร์หกเจ็ดนี่แหละจ้ะ
แสงมันอัน
ครับ
แสง
โคก
ผมได้
บ่ชัด
ใหญ่
ครับครับ
เจ็ดแปดโคกหน่อยจ้ะ
โคกใหญ่
ครับผม
แปดเก้าตัวกัน
ครับ เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ
ค่ะ
ศูนย์หกกับหนึ่งหกอันนี้ครับแม่
ศูนย์หกหนึ่งหกนี่ถ้าบางนี้รุดปั๊บสมมติว่าเจ็ดแปดกับบักแปดเก้ารุดนี่มันสิมาตัวนี้ทันทีนะจ๊ะ
อ๋อ
แต่ว่าว่าเห็นกราฟโคกแต่ถ้ามามันก็เป็นโคกเล็กเบิดสองสมมติว่า สมมติว่ามันรุดตัวนี้
ครับ
แต่ว่าแม่พักคำนวณเบิ่งเพื่อมันรุดซื่อๆดอกนี่การผ่าซื่อๆดอกนี่
ครับ
กันไว้
แต่ว่าบักใจแม่พักมันมักนี่ล่ะสองอันนี่ล่ะจ้ะ เลขระหว่างสี่คู่นี่ เลขคำนวณสูตรค่ะ
ครับผม
ตัวนี้ก็สูตรที่ดอกนี่
ครับ
ครับ
คือแม่พักมากกว่านี้ มากนี่
ครับ
มากสามคู่นี่นะจ๊ะ
อ๋อครับผมครับ
คาดว่าจังไรคิดว่ามันสิบ่ให้เฮาได้เงินอยู่บ่ค่ะนะ
ครับ
บ่ผ่านบ่แม่
แม่นแม่นตำลาวด้วยครับเอฟซี
แต่แต่เก่าแต่หลังมันมันก็สิได้เงิน
ตำลาวครับผม
อ่ะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะ
ย้อนอยู่นะจ๊ะ รอมึงเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะแม่ก็บ่รู้หรอกค่ะว่ามันสิออกตัวใด
ครับ แม่นอยู่แม่
ครับ
แค่สูตรหวยคำนวณซื่อๆค่ะเฮาวิเคราะห์ตัวเลขซื่อๆค่ะเป็นแนวทางซื่อๆเด้อค่ะเอฟ
ครับแนวทางแนวทางครับ ครับผม
ซี
ขอให้มีโชคได้เนาะครับเนาะ
ค่ะให้โชคๆมั่นๆค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ครับครับ
ค่
ค่ะ
สวัสดี
ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขตำลาวของแม่ภาคค่ะท่านผู้ชม บนเน้นเน้นหกหกเจ็ดเน้นเน้นหกหกเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ล่างเน้นเน้นเจ็ดแปดเจ็ดแปดตกกันกับหกแปดบน ล่างแปดเก้าศูนย์หกหนึ่งหกค่ะท่านผู้ชม เลขความฝันของแม่ภาคกับหกสี่แปดสี่หกสี่แปดสี่ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับแม่พักเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ยี่สิบ ประจำงวดวันที่ยี่สิบวันศุกร์เนี่ยค่ะท่านผู้ชมตำลาวเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันหมานๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใครเขาล้าน คนยางพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บอยแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบูดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ